เอาแล้วนะ
เอาเลยค่ะแม่
สวัสดีจ้า มาดูนะมาดูแม่ครัวจ้ะ แต่ละจังหวัด อันนี้จังหวัดอะไรจ้าแม่ครัว
บุรีรัมย์ค่ะบุรีรัม้ย์
โอ บุรีรัมย์ค่ะ แล้วนั่นล่ะจ๊ะ
อันนี้อุดรค่ะ
โอ้แล้วนั่นล่ะคะ
กาญจนบุรีค่ะ
โอ้ คนคนถ่ายก็กาญจนบุรี
แม่ของแม่ของกาญจนบุรีอีกทีนึง
เออมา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 
อันนี้
มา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 
มามีมามี
อันนี้สาวใต้ค่ะ
เออ
ใต้โคราชค่ะ ใต้โคราช
เออนะ
นี่ออม
เขามาเขามาแกงไอ้นี่
วันนี้
แกงขนมจีนใส่ลูกชิ้นใส่
วันนี้เรามีค่ะ โอ้ย
ใส่เท้า เท้าไก่
อ๋ออ๋อ
ครับใส่เท้าไก่
เออ
ค่ะ
แล้วเขาเสิร์ฟเล็บยังอะน่ะ
เล็กอย่างนี้นะโอเค
อ๋อ
โอเค โอเคต่อ
เสิร์ฟแล้วค่ะแม่
มีเลือดด้วยนะแม่
เลยทำต่อเลย
โอ้โหเลือดด้วย
ใช่ไหม มีเลือดด้วยนะคะ
โอ้โห
ไป
อืม
น่ากินจังเลย
มันได้แล้วนะ
เห็นไหมเนี่ยทุกคน
อันนี้ฝีมือสาวอุดรเด้อค่ะ
เนี่ย
เด้อ
เออนี่
ต้องเอาเล่าวค่ะ ถึงสิคัก
จ้าจ้า
บอกไทยมัน
เอาเลยเอาเลย นี่ในนี้อ่ะ คนอีสานเยอะ เป็นเพื่อนกันอ่ะ เต็มเลย
สาวอีสานค่ะ
อืม
สาวใต้สาวอีสาวอีสานใต้สาวอีสานเหนือสาวอีสานแท้มาเจอกัน
นี่ โอ้เนี่ยคนเราเข้าใจกันก็คบกันได้จ้ะ
จ้า
ใช่ไหม
เออ คนเรา
คนลาว
อันนี้
มาจากต่างแดนเรามาเจอกันเราก็รักกัน
ค่อยค่อยเป็นค่อยเป็นอีสานภาค
ใช่ไหมคะ
เออ
เหนือ
พูดแล้วหนูก็ทำกาแฟเย็นก่อนนะคะ
จ้า เดี๋ยว โอ้
โอ้ยระวังระวัง
ไม่ไม่ต้องเอาละ
พี่พี่ระวังพี่ระวัง พี่ระวัง
ทำอะไรจ้ะน่ะแม่ครัวทำอะไรจ้ะ
อันนี้หั่นแตงกินกับขนมจีนค่ะ
โอ้น่ากิน
หั่นบักแตง
โอ้โหน่ากินจ้ะ
กินกับขนมจีนค่ะ
โอ้โห
มาเด้อมากินน้ำกัน
อืม
แซ่บแซ่บ
สิ น่ากิน นั่นเห็นไหม
แซ่บบักค่ะ
บักแตงบ้านข่อยแซ่บเด้อ
บักแตงคอยปลูกเองเด้อนี่จากสวน้ค่ะ
เออ โอ โอ้แตงปลูกเองเหรอ
จ้า
โอ้ยดูแต่มันใส่
ปลูกเอง
อย่างนั้นที่มันใส่แท้
ออร์แกนิกค่ะปลอดสารพิษ
อืม แตงใส่ใส่โอ้ระวังนะอ้อม
ต้องต้องเปลี่ยนน้ำไหม
เปลี่ยนออกเออ
ต้องเปลี่ยนใช่ไหม เพราะหนูไม่รู้
คน ต้องลวกอีกเหรอ
ต้องลวกอีกเพราะว่ามันไม่พอ
เหรออ๋อลวกอีก
เนี่ยค่ะแม่เส้น
หนูกินเยอะแม่ ไม่ใช่กิน
นี่นี่อ่ะจะให้ดูขนมจีน
ค่ะขนมจีนเนี่ยค่ะ
ขนมจีนเอ้านี่ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแม่ขนมจีน
ขนมจีนแห้ง
เหรอ
ขนมจีนแห้ง
อ๋อเนี่ยของเมืองไทยใช่ไหม
แม่
จ้า
ค่ะ
นี่นี่นี่ของอุ๊ยตายหล่นโทษทีโทษทีอืมโอ้นี่ขนมจีน
มัน
ขนมจีนบ้านเราตาดอกไม้ ตาดอกกุหลาบไงนี่
Tiger แม่ tiger tiger หรือ
นี่
tiger เนี่ย Tiger ใช่ไหม
เออ อ้าวงั้นเราเราก็จะรีบครอบครัวเอ้ยนี่ แม่ครัวไว้ตรงนี้ก่อน เท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายอืม
จ้า บ๊ายบายค่ะ
ดอกไม้สวยๆลูกสาว จัด นี่มาแล้วครับมันไม่ไม่มีแดดเนี่ยเขาเลยตากผ้าปูที่นอนข้างนอก
คนกับพี่เขาเดียว
นี่
เพราะว่ามันยังมันบอกค่อยนัว
สวยงาม
เออ มันนัวอยู่แต่ว่ามัน
สวยงามจ้า
พี่จะให้หนูปั่นด้วยไหมเส้นอะวนเส้นด้วยไหม
นี่
วนเป็นก้อนๆอะ
เห็นไหมลูกเขยทำทำนี่ห้องหนึ่งเก็บจักรยาน แต่เขาล็อก จักรยานเยอะแยะหมดเลยเห็นไหมสี่ค่ะสามคัน อันนี้ห้องปลูกต้นไม้นี่เขาทำไว้ อืมผลพา อันนี้ห้องนี้ก็ล็อกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ห้องเก็บของเขา เก็บสระว่ายน้ำอะไรต่ออะไร นี่นี่นี่เขาชำของเอ้านั่น เหมือนคุณทองเลย
ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้คนมันที่มันมัน
ฮะอืมมะเขือม่วงอืมอืมนี่แบล็คเบอร์รี่ทุกคน เห็นไหมเนี่ยกำลังจะสุกเลยเต็มเลยเนี่ยทุกคนนี่หน้าแบล็คเบอร์รี่ที่ไหนก็มีเนี่ย ตอนเนี้ยทั่วไปหมดไม่ต้องซื้อกินเนี่ยกำลังออกลูกเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวก็บิดตรงนี้ได้เลยพอสุกอืมเขาทำเขาทำกระท่อมน้อยไว้ให้ลูกเขาปีนเล่นเห็นไหม
เอาไหนนึกมาแล้วอีหญิงนี่
เสียงแม่ครัวตอนนี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย.